สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม มวยเด็ดเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทยเจ็ดสีหมอชิด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งครับ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ ก็เป็นการหาอีกสองคนเพื่อเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับ ก็เหลือจากที่สองของสาย C และก็สาย D ครับ รายการมวยก็ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย C ก้องสนั่นสอเทียนโพ เจอกับ จากกล้า ศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่ที่สอง ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายดีครับ ระหว่างอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เจอกับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้า พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามเป็นคู่รองครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม เจอกับสองพยัคฆ์ เจ พี Power ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้คัมแบ็กทีเคยุทธนามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อให้เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรามา หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับ ครับเช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายสี่ ระหว่างก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับกล้าศึก ขออภัยครับจากกล้านะครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน ก้องสนั่นสอเทียนโพอายุ สิบหก จากกระบี่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และชกมาประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง ซ้อมที่สอเทียนโพจังหวัดกระบี่ครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้าน ฉลาดรวดเร็ว ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเพชรวิเศษ สออัธชัยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็ชนะคะแนน ก๊อปไซต์ เอส พี กันศาสตร์ที่ช่องเจ็ด ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนเทียนหลวงอึ่งอุบลที่ช่องเจ็ดสีในการชกมวยรอบนัดที่แล้วครับ ส่วนน้ำเงินจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มก็อายุ สิบหก ปีเท่ากันนะครับจากสุราษฎร์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชกมา สี่สิบ กว่าครั้งซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่ครับตัวนี้เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกถ้าทรหดได้ปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังก็ชนะสองแพ้สามครับ สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสาม เอเจกอกลมเกลียวที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ชนะน็อกยกหนึ่งมัสแตงรถสวยจ่าเจตที่ช่องเจ็ด ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนนำขบวนพอหอมกลิ่นที่ช่องเจ็ดสีครับ ครับ อย่างที่บอกครับ คู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สาย สี่ คู่นี้ใครชนะ ก็จะเข้ารอบเป็นที่สองของสาย สี่ แล้วก็เป็นตั๋วใบที่เจ็ดในรอบแปดคนสุดท้ายครับ แล้วก็ผู้แพ้นี่ก็ตกรอบกลับบ้านตามระเบียบนะครับ ทั้งคู่นี่อายุสิบหกปีเท่ากัน แดงก้องสนั่นสอเทียนโพนี่ ชกมาน้อยกว่าแต่ว่ากระดูกเมืองกรุงนี่ดีกว่านะครับ ส่วนน้ำเงินจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มได้สูงได้ลอยแถมด้วยเวทปล่อยๆก็มากกว่าด้วยนะครับ คู่นี้ซ้ายเจอซ้ายไฟเตอร์เจอฝีมือครับ ต้นๆก้องสนั่นสอเทียนโพนี่ เหลี่ยมวงนอกดีกว่านะครับน่าจะออกนำไปก่อน ส่วนปลายๆผมก็ยังมองว่าก้องสนั่นสอเทียนโพครับ จะอาศัยเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยที่ดีกว่าดักสาดแข้งนะครับดักศอกเยอะๆจะเบียดเอาชนะจากกล้าได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงก้องสนั่นสอเทียนโพเป็นมวยรักไม่ชอบระดับหนึ่งดาวครับ ต่อกันคู่ที่สองเลยครับคู่ที่สองนี่ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายดีนะครับ ระหว่างอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ แย่งกันเข้ารอบกับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้า หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากัน มุมแดงอนันตชัยอายุสิบเก้าจากจังหวัดยะลานะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสาม ชกมาแล้วสามสิบแปดครั้งซ้อมที่ลานาวอเตอร์ไซค์พัทลุงครับ ตัวนี้เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าและกล้าลุยครับ เป็นมวยฟอร์มสดครับ ห้าไฟหลังนี้ชนะสี่แพ้หนึ่งโดยเฉพาะสามครั้งหลังนี้ยังไม่แพ้ใคร ก็มีชนะคะแนน แสนเชิงสิทธิ์อาจารย์ปราโมทที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่ช่องเจ็ด ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสี ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าอายุ ยี่สิบ จากพัทลุงครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ชกมา หกสิบ กว่าครั้งนะครับซ้อมที่เกียรติหมู่ห้าจังหวัดพัทลุง ตัวนี้เป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง แต่ว่าหยุดไปนานนะครับ กลับเข้ากรุงมาอีกครั้งก็นี่แหละครับมาชกมวยรอบในครั้งนี้เลย นัดแรกก็ชนะคะแนนก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ด นัดที่สองนี่แพ้น็อกยกสาม พายพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์ที่ช่อง เจ็ดครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สายดี นะครับก็ถือว่าเป็นสายสุดท้ายผู้ชนะนี้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายเป็นที่สองของสายดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่แปดในรอบแปดคนสุดท้ายด้วย จบคู่นี้ก็น่าจะมีการจับฉลากแบ่งสายรอบแปดคนต่อไปนะครับ สำหรับคู่นี้ผมมองว่าแดงอนันตชัยลนาวอเตอร์ไซด์หรือว่า เพชรอนันต์ทอผ่านสี่สิบเจ็ดแม้ว่ากระดูกมวยจะเป็นรองแต่ร่างกายดีกว่าสดกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอครับ ต้นๆนี้น่าจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าปลายๆจะอาศัยความสดเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีเร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพี่ราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมไม่แดงครับอนันตชัยลนาวอเตอร์ไซด์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ครับ ไปกันต่อคู่ที่สามคู่นี้เป็น คู่รองนะครับเป็นมวยไทยเจ็ดสีเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม เจอกับสองพยัคฆ์ เจ พี Power พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ มุมแดงเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์อายุ สิบเก้า จากจังหวัดสุรินทร์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัมก็ชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่จอพัทยากีฬาสยามจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงดี ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงทุกลูกนะครับประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามครั้งหลังมีชนะคะแนนธีรเดชช้างนครศรีที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดเอาชนะคะแนนเพชรสังวานสสมานคเมนได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสองพยัคฆ์ เจ พี Power อายุ สิบแปด จากสมุทรปราการส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด ครึ่ง ชกมา เจ็ดสิบ กว่าครั้งซ้อมที่ เจ พี Power นะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วชกยากจุกจิก ห้าไฟหลังชนะสี่แพ้หนึ่งครับ สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสามเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ศึกเพชรยินดี ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์วสังประภัยที่ช่องเจ็ด ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสามซีอุยสิงห์มาวินได้ที่ช่องเจ็ดสี เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหกแปดที่ผ่านมา รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ แดงเพชรสยามจอพัทยาอายุ สิบเก้า เป็นรุ่นพี่หนึ่งปีเสียเปรียบส่วนสูงแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าเกือบสองโลครับเป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรง ส่วนน้ำเงินสองพยัคฆ์ เจ พี Power สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับรุ่นน้องได้สูงได้ลอย ความสามครั้งหลังนี่พอๆกันครับชนะสองแพ้หนึ่ง คู่นี้ฝีมือเจอฝีมือซ้ายเจอขวา ส่วนตัวผมมองว่าแดงเพชรสยามจอพัทยาครับจะอาศัยกระดูกมวยแล้วก็อาวุธที่หนักแรงกว่า ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายใจพี่ข่มใจน้องจะเบียดเอาชนะ สองพยัคฆ์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ครับก็มาถึงคู่เอกครับคู่ที่สี่ประจำอาทิตย์นี้ คัมแบ็กทีเคยุทธนามาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อให้เพชรกิตติเจี๊ยบรามอินทรามาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ มาดูที่มุมแดงครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาอายุยี่สิบสามจากนครราชสีมา ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัม ก็ชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่ทีเคยุทธนา ก็เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกฟันอันตรายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเดโชปบริรักษ์ที่จังหวัดยะลา ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พรหลักบุญที่ช่องเจ็ดสี ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราเพชรกิติสจารุวรรณหรือว่า แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันตัวเดียวกันครับ อายุยี่สิบสี่จากอุบลราชธานีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัม ชกมาเจ็ดสิบกว่าครั้งซ้อมที่สจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ ตัวนี้เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีชนะน็อกยกสองจมวกเพชรแอดสันปะตองที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้น็อกยกสองชาเวียสอเดชพันธ์ที่วันลุมพินีครับ ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสองขุนสยามเพชรพมคุณมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงคัมแพ็กทีเคยุทธนาอายุยี่สิบสามเป็นรุ่นน้องหนึ่งปีครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยนี้ดีกว่าจึงต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนน้ำเงินเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราเพชรกิติสจารุวรรณนะครับ ได้ลอยได้สูงได้ลอยนิดๆแต่ว่าเวทไปปล่อยน้อยกว่าสองโลครับ คู่นี้นอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือ ต้นต้นคัมแบ็กทีเคยุทธนาเหลี่ยมจัดจ้านดักสาดแข้งซ้ายน่าจะ ออกนำไปก่อนเพราะว่าเก่งวงนอกครับ ส่วนปลายปลายผมก็ยังมองว่าน้ำเงิน เพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรานี้จะเดินไปเข้าทางของคัมแบ็กที่รอดักสัตว์แข้งซ้ายดักเสียบดักแทงอยู่แล้วชิงทำก่อนและป้องกันเข่าครับ ครับ คัมแบ็กน่าจะเบียดเอาชนะเพชรกิติได้ท้ายๆครับผมให้แดงคัมแบ็กทีเคยุทธนาเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่ครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ดเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้แดง ก้องสนั่นสอเทียนโพเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว ซ้ายเจอซ้ายไวกว่าหนึ่งกิก คู่ที่สองก็ให้แดงครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สามก็ยังให้แดงครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่สี่ก็ให้แดงครับสรุปแดงทั้งสี่คู่ครับอาทิตย์นี้ คู่สี่ให้แดงคัมแบ็กทีเคยุทธนาเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว ซ้ายผ่านตลอดเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามได้แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ